ยวันนี้ <laughs> ง่วงมากเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ <coughs> ขอบคุณน้องกุ้งค่ะ ขอบคุณน้องกุ้งสด วันนี้บ้านน้องกุ้งสดไฟดับใช่ไหม ไฟดับเนาะ ยังไม่ได้ลงไลฟ์เลยไฟดับนะคะ หมุนอยู่ตั้งนานนะหมุนหมุนหมุนแล้วสักพักหนึ่งจอดำนะคะ จอดำ มองไม่เห็นกุ้งเลย <laughs> ก็เลยเอ๊ะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นางวลีบอกว่าวิ่งไปจีบสาว วิ่งไปไหนนะน้อง วิ่งไปจีบสาวลาวมาพี่มนนะคะ <laughs> สาวลาวใต้ใช่ไหม สาวลาวใต้พี่ก็ไม่ได้ไปหานานเลยเหมือนกันสาวลาวใต้ สาวลาวใต้คนสวยนะ สาวลาวใต้ <laughs> นางวาดี ขอบคุณค่ะ นางอ้ำก็ส่งดอกไม้ เดี๋ยวโดนนางอ้ำฉีดยาเลยนะพี่วาลี นางอ้ำฉีดยาเลยเนี่ย ดื้อเนี่ยดื้อซน นางอ้ำก็ให้ดอกไม้ นางกุ้งสดก็หัวเราะมา คุณมากีดบอกว่าถ้ามีคนในครอบครัว เคยไปรบและได้เงินเกียรติยศ เป็นเอ่อ ได้เงินเกียรติยศถ้าเป็นทายาทไปขอบัตรได้ ได้แค่รถ ค่าเดินทางและค่าไฟค่าน้ำนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ยังดีนะ ในรถนะคะ ค่าไฟค่าน้ำเดี๋ยวนี้ยิ่งแพงด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องอาร์มบอกว่าพี่วารีฟ้อง พี่วารีฟ้องน้องซินีนะคะ <laughs> เสร็จแน่เลยน้องวารี เสร็จแน่เลยโดนฟ้อง คุณปรวิทย์สิบห้าเลิฟบอลพรพิมลบอส โอ้ยไม่เอา <laughs> ตำแหน่งนี้ไม่เอา <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ คุณปรวิทย์ คุณปรวิทย์ก็คุณอ้ำสวัสดีครับ ขนมตาลยายวาด ขอบคุณค่ะ คุณยายวาด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไลฟ์สิบหกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ นางอ้ำกับพี่ปรวิทย์ สวัสดีค่ะ <laughs> ตำแหน่งบอสไม่เอาค่ะ กลัว นะคุณยายวาดก็คุณปรวิทย์นะคะ แม่ใบก็สวัสดีค่ะหมอปรวิทย์ นางอ้ำก็คุณยายวาดสวัสดีค่ะ love love จากน้องอ้ำนะคะ คุณคุณยายวาดก็ เอฟ ซี อ้ำบ๊ายบายคุณ คุณปรวิทย์หรือว่าคุณหมอนะคะ คุณหมอก็คุณยายวาดสวัสดีครับ โอ้มีคุณหมอมาด้วยนะคะวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นางอ้ำก็ส่งดอกไม้นะคะ คุณยายวาดก็คุณทองใบ นางกุ้งก็คุณปรวิทย์สวัสดีค่ะ ปรวิทย์ค่ะน้องกุ้งน้องกุ้งปรวิทย์ค่ะไม่ใช่ประวิทย์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ประวิทย์ค่ะน้องกุ้ง คุณยายวาดก็ส่งสติกเกอร์นะคะ น้องวาลีน้องอ้ำ น้องอ้ำอย่าพูดไป เดี๋ยวหูยานนะคะ <laughs> น้องกุ้งก็คุณยายวาดสวัสดีค่ะ แม่ใบก็สวัสดีค่ะ คุณขนมตาลยายวาดหนึ่งนะคะ ขอบคุณห้าไลค์นะคะห้าล้านดวงใจ สิบหกล้าน love ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่ใบก็ทักทายคุณยายวาดนะคะ ง่วงนะง่วงแล้วแม่ใบง่วงแล้ว ขอบคุณนะคะ วันนี้แม่ใบไม่ง่วงเหรอคะวันนี้ <laughs> จะนอนยังคะวันนี้จะนอนยัง ปกติแม่ใบมาก็จะบอกว่าง่วงนอนนะคะ ง่วงนอนขอนอนก่อน ทางบ้านเราต่างจังหวัดนะเนาะจะง่วงเร็วนะคะ พอค่ำมาแล้วก็กินข้าวเสร็จก็นอนแน่ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มปิดไฟนอนกันแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วย บรรยากาศแบบเย็นๆเงียบๆเนาะ ก็ทำให้แบบทำให้ง่วงไวนะคะ